ได้มาร่วมกันในวันนี้ นะครับ เรียนเชิญท่านธรรมนัสไปนำพานมาวางไว้ที่ด้านหน้าพิธีถวาย นะครับผ้าป่ากันนะครับ ครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่าน ท่านเจอต้นเอาเงินมาหยิบเลยครับเอาต้นเอาเงินลงมาเลยครับต้นเอาเงิน นั่งเลยครับสักสามแถวเด้อ มันจะได้ถ่ายภาพสวยครับ ครับนั่งร่วมกันเลยครับ จะนั่งพับเพียบหรือจะนั่งเทพดลก็ตามอัธยาศัยนะครับ ยามะ สาธุโนพันเต สุกูลจีวรานิ รุกขานิ หิตายะ สุขายะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด จากนั้นก็ ครับผมครับถวายเลยครับผมครับ จากนั้นก็พวกเราคาถา ให้กับพวกเราก็เป็น ข้อคิดข้อธรรมสักเล็กน้อยในการทำคุณงามความดีนะครับโอ้มากคุณ เดี๋ยวให้กรรมการเขาจะเอาไปเอาว่างตรงนั้น
และก็คณะ ซึ่งได้เป็นผู้ประสานงาน ให้คณะชาวบ้านคณะญาติโยม ทั้งสายบุญต่างๆได้มาร่วม 3,200,000 กว่าบาท วันนี้ได้โอนเรียกถมที่ ได้ถมไปส่วนหนึ่งก็คือ ครึ่งหนึ่ง แต่ว่า อยู่ก็มีคนรักจากก็มีคนคิดถึงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการที่
ไปอย่าง ครับก็เดี๋ยวไป
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังเต ภะ วันตรายโย สุขี
ยันโตโพธิยาโม เลสาวิสโย วิสยาสุสยมังเต ตา ท ขิเน
123,300ว่าจะเป็นวัตถุมงคลนะครับดีหมดนะวัตถุมงคลดีหมดทุกอย่าง นะได้รับจากอีกสักครู่คณะสงฆ์จะลงไปฉันภัตตาหาร แล้วก็คณะของท่าน มนตรีจรัญพงศ์พร้อมคณะก็นะครับเจอกันที่ไหน ทักทายกันตลอด นะท่านเองเป็นผู้ที่ มี
เล่มเดียวเที่ยวยังไงอายใจเหลือเกินเที่ยวยังไงอาย เอาเซิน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 เอารำแพนจากถิ่นหากินไกลแดนจากถิ่นหากินแม่ฟันทองละน้องเรียกหา แก้วจ้าเจ้ามาลีพี่
จุดประสงค์วันนี้นะครับที่ทอดผ้าป่าเนี่ยครับก็คือรวม สหกรณ์ในเครือข่ายทั้งหมดนะทุกประเภทนะครับ ประมาณ 60 สหกรณ์นะของทั้งกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อทำดีถวายในหลวงนะครับ เนื่องจากพระองค์ได้มีพระชนมายุครบ 6 รอบในเดือนกรกฎานี้ เราทำความดีวันนี้ครับเพื่อเป็นการถวายและทำบุญนะครับ วันนี้ผ้าป่าที่มาทอดวัดพัฒนา เต่าไหนะครับ มียอดทั้งหมดได้ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องสหกรณ์ ทุกสหกรณ์นะครับ จะเป็นเกษตรออมทรัพย์ หรืออะไรต่างๆ ก็ร่วมกันตรงนี้นะครับ ผมขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธาและคิดว่าการทำครั้งนี้นะครับ เป็นการสร้างเครือข่ายสหกรณ์นะครับ โดยมีตัวแทนสหกรณ์นะครับของท่านสหกรณ์จังหวัดนะครับ แล้วก็ต่างๆนะครับ ก็มาร่วมตรงนี้ เราไม่ทิ้งกันนะครับรับรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบพระคุณมากครับ ที่มาร่วมงานบุญครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณครับ